จับโป๊ะ
เออเครื่องคิดเลข
ของกูน้ำเปล่า
ไหนมึงแดกดิ
แดกเหรอโอ้ยสบาย
แดกเลย แดกเลย แหมทำเสียงแก๊ปไอสัตว์แดกมึงแดกยังเนี่ย
นี่ไงเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยเลยกูไม่โกหกด้วยเอาตามกูถามนี่ใช่ไหม
เออดิ
มันมีมันมีเสียงได้เปล่า
ก็มึงเวลามึงกดเครื่องเลขมีเสียงไหมล่ะ
มีนะ
เออก็มีก็มีอ่ะก็เสียงนั้น
เอามึงลองกดบวกมาเอง
ฮะ
บวกบวกเลขมาเอาหนึ่งร้อยบวกสามสิบเก้าดิ
อ้าวได้ร้อยสามเก้า
อืมเสียงเหมือนคีย์บอร์ดไอ้เหี้ยนี่คีย์บอร์ดชัวร์
มึงลองปิดฝาได้ยังนี่ปิดปิดฝา
เอาปิดฝาอีกทีนึงนะ
มันเป็นขวดใช่ไหม
มันเป็นขวดดิ
มีฝาเปล่า
มีดิ
อ่าปิดปิดฝา
น้ำเปล่าอ่ะเพื่อน
ปิดฝา
อ่ะปิดฝาอยู่เนี่ยฝามันปิดแต่แรกไง
แล้วมึงแดกไงเมื่อกี้
ก็เมื่อกี้กูเปิดแล้วกูปิดไปแล้ว
เอาใหม่ไม่ได้ยิน
เอาแบบเปิดปิดไอ้ทิ้งกันนะ
เปิดปิด มันฝาเหมือนมันเหมือนนี่วะกระดุมวะดังแป๊ะ
อืมลองแบบเอามือเคาะตรงด้านหลังมันนี่
ด้านหลังตรงที่ไม่มีปุ่มใช่ป่ะ
เออเออด้านหลังที่มันไม่มีปุ่มอ่ะ
อ่าฟังนะ มึงลองบิดดิเออถ้าเป็นขวดน้ำขวดน้ำเปล่ามันต้องบิดแล้วมันดังแก๊บแก๊บอ่ะ
ปิดเหรอ โอ้ยมัน
บิดได้เปล่า
มันได้กูบิดอยู่เนี่ย
ฮะ
กูบิดอยู่อะเพื่อน
มึงบิดดังๆนี่
มันเป็นขวดแบบขวดมันแข็งหน่อยเพื่อน
ขวดแข่งที่อะไรน้ำเปล่ามันขวดเป็นแบบพลาสติกดิ
กูบิด ก็กูก็บิดอยู่เนี่ยพลาสติกเนี่ยอ่ะกูบิดอยู่เนี่ยมึงลองโยนแบบยื่นปล่อยดีกว่ามาเครื่องคิดเลขมันไม่แตกเนี่ย
เฮ้ยมันพังเปล่า
เอ้ยไอ้เหี้ยมันก็ไม่เป็นไรปล่อยจากประมาณหน้าอกมึงอะลงพื้นดิ
อ่า อ่าได้ พังป่ะ พังเหรอเอาพังไอ้เหี้ยทีมงานบอกพัง
เอ้ยพังใช่เปล่า
เอาคือ
เอาต่ำลงหน่อยก็ได้แบบเข่าแล้วลงพื้นดิ
เรื่องมากใช่ไหมฟังดีๆนะ
เออ
อืม
โอ้ย
พังแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> อย่างนี้ชัดแล้วมันเครื่องคิดเลขเหี้ยมันพังง่ายขนาดนี้บ้าเปล่าจะเข่าเอง
พัง หลุดเลยเหี้ย
ตอบเลยมันไม่ใช่เครื่องคิดเลขมันโกหก
มึงก็โกหกกูไอ้เหี้ยมึงไม่ใช่ขวดน้ำเปล่าไอ้สัตว์
เอาขวดน้ำเปล่าฟังจริง
เอามา
หนึ่งสองไป
นี่
แน่มึงคีย์บอร์ดไง
มึงแล้วมึงอะไร
ของกูขวดน้ำเปล่าไง
มึงแดกป่ะตอนที่กู
กูแดกไปแล้วกูแดกไปแล้วโอ้โห
ตอนนี้กูให้มึงแดกมึงแดกหรือเปล่า
แดกโอ้โหแดกเต็มเต็มเลยเพื่อน
โอ้ไม่จริงไอ้เหี้ยแม่งโกหก
กูนั่งหน้าหยีอยู่อ่ะ
แม่งโกงงี้อ่ะ
ไม่โกไม่โกหกกูกินจริงแต่กูบิดให้มึงไม่ได้มันได้แค่นี้
แต่ แต่กูก็ตอบถูก